สวัสดีครับ สวัสดี อ่าวันนี้มาอีกแล้วนะ หนึ่งเคสหนึ่งงานหนึ่งคลิปนะครับ คันนี้เป็นเชฟอ่าใช้เครื่องตัวเดียวกับ ดีแม็ก นะฮะ คันนี้เครื่องหลวม ทำการ ยกเครื่องมาทำการฟิตนะฮะไปดูนะว่าคันนี้ ถอดออกมา เจออะไรเสียหายบ้างนะเดี๋ยวไปเล่าไปดูตามคลิปนะครับ คันนี้นะหัวฉีดนี่ดึงไม่ออกเลยนะ กระตุกไม่ออกเลยนะ ติดนะ หัวฉีดรั่วด้วยนะ หัวฉีดมีปัญหาด้วยคันนี้นะ ควันออกก้านไม้วัดอย่างรุนแรงนะครับ ก็ ไปดู ชาร์ปอกชาร์ปก้านกันรุน คันนี้เครื่องไม่ได้น็อกเครื่องหลวมนะ แต่ทางร้าน ออนเครื่องนี่จัดใหม่ทุกชิ้นนะครับ จัดใหม่ทุกชิ้น แท้ทุกชิ้นนะครับ รับประกัน งานที่ทำออกไปนะครับทุกคันนะครับ ก็ยังสวยอยู่นะครับข้อเหวี่ยงสวยนะ เอาเหวี่ยงสวยฝาสูบ ฝาสูบฝาสูบมาดูฝาสูบกัน ฝาสูบ มองเห็นไหม โอ้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ สะท้อนแสง เดี๋ยวสลับให้ สลับฝั่งให้แล้วนะครับ ฝาสูบ สูบที่หนึ่ง นี่ รั่วนะวาล์วรั่ว ทดสอบแล้วนะ สองสามสี่ ก็ใช้ได้อยู่นะ นี่เป็นร่องรอยของการเผาไหม้นะครับ ถือว่าดีเผาไหม้ดีแต่ว่า อ่ะจะเห็นร่องรอยของการเผาไหม้นะครับ เหมือนมีน้ำหรือน้ำมันนะเข้าไปใน ห้องเผาไหม้บางส่วนนะครับ ก็ตัวนี้นะแล้วกับฝาสูบ คันนี้นะเราจัดใหม่เลยนะ วาล์ว ไอ ดี เอ เสียซีลวาล์วนะครับ ตาน้ำ เน้นเลยนะรุ่นนี้ ตาน้ำผมยกมาเนี่ยผมตีใหม่ ทุกตัวนะครับ มีทั้งหมด ตาน้ำมีกี่ตัวเนี่ยหนึ่งนะดู สองนะครับ สาม สี่ ห้า มีห้าตัวนะ ตาน้ำในรุ่นนี้นะตีใหม่หมดนะครับ อ่ะทีนี้เราไปดู ปากแหวนหรือร่องแหวนนะ เลือกมานี่ ปากแหวนนี่ หมดแล้วนะ ไม่เหลือแล้วนะ บอกสูบนี่เป็นคลื่นเลยนะครับ เป็นคลื่นเลย ดูดูปางแหวนให้ดูชัดๆนะ ห่างมากนะฮะ ห่างขนาดนี้กำลังอาจจะเหลือไหมนะฮะไม่เหลือนะครับ รั่วออกหมดนะแต่รถยังวิ่งปกติอยู่ แต่ควันออกเยอะนะควันออกเยอะก็คือ ออกไอระบายเยอะนะถ้าไปตกค้างใน ไอดีเยอะๆนี่เครื่องยนต์มีสิทธิ์ overrun นะครับ ในตระกูลรถรุ่นนี้นะฮะระวังให้ดีนะหลวมจัดนี่ overrun เลยนะ overrun จนหัวฉีดระเบิดนะ หรือว่าเครื่องพังไปเลยประมาณนั้นนะ ปลอกสูบนี่เป็นคลื่นเลยนะสูบที่สี่นี่ จะเยอะกว่าเพื่อนนะครับเพราะว่า เป็นสูบที่ ความร้อนจะสูงนะ การระบาย ความร้อนได้ดีไม่เท่า สูบหนึ่งสูบสองนะเพราะว่าปั๊มน้ำจะอยู่ด้านหน้านะครับ คลื่นจะเยอะที่สุดเลยในในปลอกสูบสูบที่สี่นะฮะของคันนี้นะครับผม นี่นะ ซีลก้านวาล์วนะครับสิบหกตัว แล้วก็ วาล์วนะ สองชุดนะของแท้นะครับผม ไอดีไอเสียนะครับ ส่งให้โรงกลึงนะทำการประกอบให้นะ ส่วนที่เจอ ต่อเนื่องนะอันนี้รางโซ่ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ เพราะไม่หลุดออกมาเห็นไหมครับ ถ้าตัวที่เสียแล้วกดแค่นี้มันจะกระเด้งออกมาเลยคือเสียนะครับ นี่รางโซ่ เป็นรอยนะฮะ หย่อนนะคันนี้ โซ่หย่อนเราหมุนดูแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับนี่โซ่ เปลี่ยนใหม่เลยฮอนใหม่เปลี่ยนใหม่เลยนะฮะใช้งานอีกนานนะฮอนใหม่ก็ใช้งานได้อีกสิบปีแล้วครับผม ถึงจะมีปัญหาอีกนะฮะ นี่นะฮะมาต่อไปต่อไปต่อมาต่อไปต่อไปต่อนะครับกับ ดีแม็ก ไม่ใช่ดีแม็กไปต่อนะกับเชฟโรเลต กันนี้นะฮะ นี่นะปลอกสูบสวยงามเลยตามท้องเรื่องนะครับ ให้ดูชุด แหวนเรา ปากแหวนนะเห็นไหมฮะ นี่ กระดาษแผ่นเดียว กระดาษ เอ สี่ แผ่นเดียวเข้าได้นะ แจ่มเลยนะ ลูกสูบเดิมนะครับใช้ลูกสูบเดิมเปลี่ยนแหวนใหม่นะครับ รอดูรอชมรอตามนะครับผมไปต่อนะอันนี้รางโซ่ รางโซ่เปลี่ยนใหม่นะครับ ดันโซ่ดันโซ่เปลี่ยนใหม่แล้วก็ชุดปั๊มน้ำวาล์วน้ำ จัดใหม่นะในเชฟคันนี้นะครับ
เอ้ยผมผม
อ่าแล้วก็โบโบโบนะเปลี่ยนบูท
บ้านผมไม่อยู่บ้านผมถนนดำอย่างนี้เลย
บูทใหม่นะบอกไปแล้วนะฮะ
บ้านในบ้านไหนยัง
เดี๋ยวนี้เราจะไปดูวิธีการใส่ซีล
ตาเข้าบ้านไปที่ในโคนน่ะบ้านมันเข้าบ้าน
สลิปปลอกเหล็กหลังนะฮะอ่า เอฟ ซี บอกว่าให้ทำวิธีการใส่ให้หน่อยใส่แบบไหนนะเดี๋ยวไปดูกัน
เขายังมันเอามาอยู่สิน่ะ
อ่า ตัวนี้นะจะเป็นเครื่องมือพิเศษนะครับเครื่องมือพิเศษ ที่นำมา ใส่ ซีลสลิปปลอกเหล็กในตัวนี้รถรุ่นนี้ สี่ เจเค
โอ้ยหมอ
นะ สี่ เจ เค สี่ เจ บี สี่ เจ เอ แม้แต่ สี่ สี่ เจ เจ เครื่องยนต์ สามพัน สองพันห้าร้อย นะพวกนี้ใช้
ขอบคุณสี่
เครื่องมือตัวนี้หมดเลยในตระกูล All New D-Max หรือว่า D-Max นะ ถ้าเป็น หนึ่งจุดเก้า ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ หน้าตาลักษณะเป็นแบบนี้หาซื้อได้นะใน
ตามร้านค้าทั่วไป
ร้านค้าหรือว่าร้านอะไรนะราคาก็อยู่ประมาณ สองถึงสามพัน บาทนะครับ สำหรับตัว
ตามร้านขายยาทั่วไปและห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศ
ใส่ซีลสลิป ปลอกเหล็กนะในรถยนต์ Isuzu นะ ก็มีติดอู่ไว้นะฮะ นะ ไม่ค่อยจะละเอียดเท่าไหร่นะเพราะว่า
อันนั้นหมุนของเจอเนี่ยโตอยู่เลย
เอฟซี เอฟ ซี นะมาก็ได้คุยกันแล้วก็ ทีมงานแล้วก็ทำงานไปนะ เนี่ยซีลมันจะมาเป็นตัวอย่างนี้นะ ตัวเหล็กนี่ไม่เกี่ยวนะตัวที่เป็นมีเนียมด้านนอกนี่ไม่เกี่ยวนะ
ไม่ได้เกี่ยวเนี่ยน่ะมึงไปมันเอง
แล้วก็
กี่บาทเอ้ยแบบน้ำมัน
จะมีสองหน้านะซีลดูนะครับ
ไปน้ำมันกลับ
มาจะเป็นแบบนี้นะ ให้ใส่ตามรูปนี่เลยนะ นี่ตัวนี้จะเข้าไปรับกับเบ้าด้านในนะ นี่เวลาใส่หันหน้าเข้าอย่างนี้นะครับ นี่ นะ แล้วก็ ชโลมด้วยน้ำมันตรงนี้ก่อนนะเพื่อให้ปลอกเหล็กลื่นนะ อัดเข้าไปง่ายนะ หาตำแหน่งให้เจอก่อนเอาทีมงานหมุนนี่หาตำแหน่งให้เจอ ทีมงานบอกต้องทากาวก่อนนะนี่ทากาวตามร่อง อ่าแล้วเก็บ อ่า ประมาณนี้นะเห็นจ่าๆเลยนะฮะ หาตำแหน่ง
มือใหญ่
หาตำแหน่งหาตำแหน่งอ่า เดี๋ยวเข้าไป กล้องก็ชัดมากนะ จึ๊บ นี่ตัวนี้นะเป็นต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับทำการอัดเข้าไปนะครับ เห็นไหม น่าจะเห็นอยู่ เดี๋ยวให้ทีมงานย้ายย้ายฟากหน่อยย้ายฟากหน่อย แจที่ใช้ขันคือเบอร์สามสิบสองนะครับ ตัวนี้เบอร์อะไร
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่นะใช้เป็นกอกแกกนะครับ การอัดซีลเข้าไปนะฮะ ไม่ยากนะผมถ้ามีเครื่องมือ อ่า ประมาณนี้นะครับ
มีรถตรงนี้ไปไหน นี่ทำไมไม่มี รถน้ำมันนะ ไปบูน เอาไปบูน
ไปอัดเข้าไป
นี่นี่ ไหน ตัวนี้ไม่เกี่ยว ตัวนี้มันอยู่นี่ นี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ตรงนี้ โมอยู่นี่
มันจะมีล็อกของมันอยู่นะ อ่า มีสลักอยู่นะครับ อัดเข้าไปให้ตรงนะครับ ปึ๊บ
ตามมาดิ
ขันสุดเลยใช่ไหม แน่นตึกเลยนะ
แน่นติ๊ก
อ่าโอเค ทีนี้ก็คลายออกนะ วิธีใส่แหวนทองแดงนี่ไม่ต้องบอกนะครับผม
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
อย่าเลย แซวเล่นนะครับผม เพิ่มนี่นะ สำหรับตัวนี้นะจะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะขันยึดกับข้อเหวี่ยงนะครับ ก็ขันออกมาอ่า เอฟ ซี อยากดูเลยทำให้ดูนะครับใส่ยังไงทำแบบไหนนะฮะ
ตัวนี้ตัวนี้มันเป็นตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวว่าเป็นอันนี้ตัวนึง
ขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อย นะสำหรับ การใส่ซีลสลิปปลอกเหล็กนะให้ดูชัดๆนะ นี่รูน็อตจะตรงหมดเลยนะแล้วขันยึดน็อตนะครับ น็อตมายังครับ
รถ
แล้วมีน็อตรอบนะฮะน็อตรอบน็อตรอบซีลทั้งหมด
แดงแดงผมอยู่ไหน แล้วต้องแดงพี่ผมอยู่ไหน
ทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย ห้าตัวนะ นี่นะก็ขันให้แน่นเลยนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะสำหรับการใส่
นี่เป็นเจียวหยาบ
ซีลสลิปปลอกเหล็กอ่าด้านหลังของเครื่องยนต์นะครับ อ่าสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนะ ที่เรานำมาบอกกล่าวก็อย่าลืมนะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะ ในการทำคลิปขึ้นมานะครับผม ซีลสลิปตัวนี้จะทนมากนะมีอายุที่ที่นานมากนะ ไม่ค่อยรั่วนะในรถยนต์รุ่นนี้นะ จุดอ่อนของเครื่องยนต์ตัวนี้ที่รั่วซึมบ่อยก็คือด้านบนนะตั้งแต่
ตัวกระป๋องไหนกระป๋อง
ฝาวาล์วนะฝาวาล์วเบ้าหัวฉีด
เอา
กันฝุ่นรางหัวฉีดนะหรือว่าวงเดือน พวกนี้ จะมีปัญหารั่วซึมบ่อยนะสำหรับซีลสลิปตัวนี้ ทนมากนะไม่ค่อยรั่วนะครับผม จริงแล้วใกล้ความจริงแล้วครับกระเด อีกสักหน่อยมาฟังเสียงกันนะครับ พับกล่องยังไม่ได้เสียบนะครับผม ขาวจั่วขาวโบ้เลยฮะเหมือนได้รถใหม่เลยนะครับผม อ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้วคันนี้ ปลั๊กเสียบยังปลั๊กเสียบยังปลั๊กกล่องเสียบแล้วนะครับ น้ำเติมยังเรียบร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องเติมยังเรียบร้อยนะครับ โอเค ตัด สตาร์ทสตาร์ท อันนี้เราจี้ ตรงนะปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ ให้น้ำมันดันมารอที่ ปั๊มคอมมาเรียวแล้วนะฮะเอา ยาวไปยาวไป กินกล้วยเพื่อ <laughs> เอา อ่าครับคันนี้นะเชียบโรเลสเดี๋ยวนี้เราเอาพันเครื่องยนต์ใหม่นะเครื่องยนต์หลวมนะครับ ใจล่มๆ ใจล่มๆอย่าตกใจนะ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่า ปิดแอร์หน่อยครับผม นี่คอมแอร์ยังเปิดอยู่ว่าเครื่องอื่นนะ ปิดแล้วนะครับ โอ้ยนิ่งกิ๊บเลยนะโอ้ยมันได้รถใหม่เลยคันนี้นะ จบทุกงานจบทุกเคสนะ ดูแล บำรุงรักษาระบบเครื่องยนต์นะครับคันนี้กับการโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์ในเชฟ โรเลต เป็นเครื่องยนต์ สี่ เจ เค นะฮะเครื่อง สองจุดห้า นะครับ โอ้ยนิ่งกิ๊บเลยนะคันนี้ก็จะ run-in ทิ้งไว้ประมาณ หกชั่วโมง นะ เบื้องต้นนะหลังจากนั้นผมจะออกวิ่งทดสอบนะฮะ วิ่งทดสอบแล้วก็มาตรวจ ตามจุดต่างๆนะรอยรั่วรอยซึมอ่า น้ำมันซึมไหมน้ำมันรั่วไหมน้ำรั่วไหม นะฮะดูให้หมดนะก่อนที่จะจัดส่ง รถคันนี้ให้กับ เอฟ ซี ของเรานะครับ นี่ นิ่งกิ๊บเลยครับ เสียงเครื่องเพราะมากนะครับ ไปต่อกับเชฟคันนี้นะ หลังจากที่เรา run-in ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะ จะมีเสียงเครื่องยนต์เคขึ้นมานะ เคดังไม่ไพเราะนะฮะ เป็นเสียงคล้ายๆหัวฉีดนะ เรามาสังเกตดูนะ ใน เอส ซี วี valve นะฮะ ตัวนี้นะฮะ นี่ เอส ซี วี valve ตัวนี้นะฮะ สังเกตนะครับว่ามันเป็นตูดสั้นใช่ไหมครับ ให้ดูชัดๆ อ่า เอส ซี วี valve ตัวนี้สังเกตนะว่าเป็นตูดสั้นนะ แล้วรถคันนี้วิ่งใช้งานมาประมาณ สามแสน กิโลแล้วนะก็ คันนี้นะเราจะแนะนำ เอฟ ซี นะทำการเปลี่ยน เอส ซี วี valve ไปด้วยนะสถานการณ์ขึ้นมาเดี๋ยวจะเกิดปัญหาภายหลังนะฮะ หลังจากโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์ไปนะ เปลี่ยน เอส ซี valve ตัวใหม่น่าจะจบกว่านะครับผม นะ คันนี้นะหลังจากที่เรา เปลี่ยน เอส ซี valve นะครับตัวยาวเข้าไปนะสังเกตด้านในนะ วับเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย นี่ตัวนี้นะ เปลี่ยนเข้าไปใหม่แล้วนะ ทีนี้ อ่ะให้ทีมงานเราสตาร์ท เงียบเลยนะครับเงียบเลย เครื่องเดินนิ่ง ไม่มีเสียงเคก พอร้อนๆแล้วดังนะคันนี้สตาร์ททิ้งไว้นะหลายชั่วโมงนะครับ ก็ อย่างว่าแหละ overhaul เครื่อง ขึ้นมาเสร็จเราก็ต้องทำการ run test นะก่อนที่จะ ส่งงานให้ เอฟ ซี เรานะเจอปัญหาเราก็ต้องแก้ไปตามเนื้อผ้านะครับ ก็จบงานแล้วคันนี้ จะ run ทิ้งไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนออกวิ่งทดสอบจริงนะครับผม ดู ประมาณนี้นะครับผม งานจบงานนะคันนี้ พร้อมส่งงานแล้วนะ ดูนะควัน ก้านไม้วัด ออกมาเลยนะ นิ่งกริบเลยนะคันนี้ รันไว้ข้ามคืนแล้วนะฮะ โอเค นะครับ ครับจบงานครับจบงานในเชฟโรเลต คันนี้นะกรรมการที่มาคือ เครื่องยนต์หลวมนะครับ ทำการ overhaul ใหม่นะฮะ ก็มีวิธีมาบอกเกี่ยวกับการใส่ซีล สลิปปลอกเหล็กหลังนะ โดยใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ถ้าท่านใดชอบนะช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะและอย่าลืมนะ กดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.